เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้เควิน เดรมรัมเปิดใจหมดเปลือกหลังไร้ชื่อทีมชาติไทยในยุคของอิชิอินะโดยเควิน ดีรมรัมแบ็กซ้ายตัวเก่งจากด้านของการท่าเรือ FC เปิดใจหมดเปลือกหลังไร้ชื่อติดทีมชาติไทยในยุคของมาสดาอิชิอิในแมตช์ชี้ชะตาคัดบอลโลกโซนเอเชียบุกไปเยือนทีมชาติจีนในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ณสนามเส้นหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์นะฮะโดยเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกเสียใจที่ตนนั้นไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยผมก็เสียใจที่ไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยในครั้งนี้และคงต้องทำงานหนักในฤดูกาลหน้าและเจอกันครับทีมชาติครับสำหรับทางด้านของเควิน เดรมรัมเนี่ยผลงานในฤดูกาลนี้ลงสนาม 26 นัด ซัดไป 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์โดยก่อนหน้านี้ทัพช้างศึกในยุคของมาโน่ โปรกิ้งเคยเรียกตัวเควิน เดรมรัมเข้าสู่ทีมบ่อยครั้งแต่ทว่าต้องถอนตัวอยู่บ่อยครั้งเนื่องจากปัญหาด้านสภาพร่างกายซึ่งเควิน เดรมรัมนั้นเปิดใจจะทำงานหนักในฤดูกาลหน้าเพื่อมีชื่อมาติดทีมชาติไทยในครั้งนี้ให้จงได้เป็นว่างานนี้หนึ่งในนักเตะที่เคยมีชื่ออยู่บ่อยครั้งแต่มาครั้งนี้ไม่ได้มีชื่อเลยนะฮะยังไงก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับชาญณรงค์ พรหมศรีแก้วโพสต์ขอโทษติดแฮชแท็กทำเอาแฟนๆสงสัยจะไปทีมไหนกันแน่โดยชาญณรงค์ พรหมศรีแก้วดาวรุ่งตัวเก่งทีมชาติไทยจู่ๆได้โพสต์ขอโทษทุกคนโดยระบุข้อความนะว่าขอโทษด้วยนะครับหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นคำขอโทษที่เจ้าตัวนั้นกำลังจำเป็นต้องย้ายทีมหลังชลบุรี FC ร่วงตกชั้นไปเล่นในศึกที2ในฤดูกาลหน้าแต่ทว่าเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ติดแฮชแท็กทีมไนกี้ทำเอาแฟนชวนสงสัยแฮชแท็กดังกล่าวเจ้าหนึ่งกำลังหมายถึงสถานีต่อไปในครั้งนี้หรือเปล่าไหมนะแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ยังไม่มีใครมาเฉลยนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก่อนก็แล้วกันว่าเป็นอะไรกันแน่เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไง AS Footba เปิดอันดับลีกในเอเชียล่าสุดโควต้าถ้วยใหญ่เอเชีย2รายการนะซึ่งงานนี้ AS Footba นะฮะอาเซียนฟุตบอลเปิดอันดับลีกในเอเชียในครั้งล่าสุดนี้ปรากฏว่าไทยรั้งอันดับที่ 4 ของเอเชียในโซนตะวันออกได้รับโควต้า tier 1อยู่ที่ 1-1 โควต้า tier 2อยู่ที่ 1+0 โดยอันดับ 1 ญี่ปุ่นคะแนนสะสมอยู่ที่ 96.999 โควต้า tier 1อยู่ที่ 3+0 โควต้า tier 2อยู่ที่ 1+0 อันดับ 2 เกาหลีใต้คะแนนสะสมอยู่ที่ 93.600 โควต้า tier 1อยู่ที่ 2+1 โควต้า tier 2อยู่ที่ 1+0 และก็อันดับ 3 จีนคะแนนสะสมอยู่ที่ 7.764 โควต้า tier 1อยู่ที่ 2+1 โควต้า tier 2อยู่ที่ 1+0 ส่วนอันดับ 5 ออสเตรเลีย ตามมาด้วยอันดับที่ 6 มาเลเซีย และก็อันดับที่ 7 นะฮะ เป็นของเวียดนามในครั้งนี้ ซึ่งอันนี้อันดับนะผมของทางด้าน AFC Club Competition Ranking ทางด้านสายภาคตะวันออกโซนนะฮะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ อันดับ 1 เป็นญี่ปุ่น 96.999 คะแนน อันดับ 2 เป็นเกาหลีใต้ 93.60 คะแนน อันดับ 3 เป็นจีน 57.764 คะแนน อันดับ 4 เป็นไทย 49.546 คะแนน อันดับ 5 เป็นออสเตรเลีย 35.203 คะแนน อันดับ 6 เป็นมาเลเซีย 31.31 คะแนน อันดับ 7 เป็นเวียดนาม 28.657 คะแนน อันดับ 8 เป็นฮ่องกง 26.888 คะแนน อันดับ 9 เป็นสิงคโปร์ 17.350 คะแนน อันดับ 10 เป็นฟิลิปปินส์ 16.230 คะแนน อันดับที่ 11 เป็นอินโดนีเซีย 14.816 คะแนน อันดับที่ 12 เป็นของทางด้านเกาหลีเหนือนะฮะ 13.923 คะแนน อันดับ 3 เป็นของ13 เป็นของกัมพูชา 10.375 คะแนน อันดับที่ 14 เป็นของเมียนมา 7.58 คะแนน อันดับที่ 15 เป็นของ ไต้หวัน 6.978 คะแนน อันดับที่ 16 เป็นของมอนโกเลีย 5.3 คะแนน อันดับที่ 17 เป็นของมาเก๊า 3.77 คะแนน อันดับที่ 18 เป็นของลาว 1.198 คะแนน อันดับที่ 19 เป็นของบรูไน 0.1 อันดับที่ 20 เป็นกวม อันดับที่ 21 เป็นนอร์เทิร์นมารีนา และอันดับที่ 22 เป็นติมอร์เลสเต้นะครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ในโซนภาคตะวันออกนะฮะ ก็ทางฝั่งไทยเนี่ยอยู่อันดับที่ 4 ในครั้งนี้เลยนะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มาโน่โปรกิ้งประเดิมจืดหลังคุมกองอันปราชัยให้กับทางด้านของเวียดเทล 1-2 ในครั้งนี้ ซึ่งมาโน่โปรกิ้งประเดิมในการคุมทีมกองอันฮานอย FC ปราชัยต่อทางด้านของเวียดเทล 1-2 ในศึกวีลีก 2023 นัดที่ 11 โอกาสป้องกันแชมป์ริบหรี่ตามจ่าฝูง 11 แต้มสำหรับการแข่งขันในศึกวีลีก 2023 นัดที่ 21 สโมสรกองอันฮานอย FC ภายใต้การคุมทีมของมาโน่โปรกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่เพิ่งเข้ามารับหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ในการพาทีมตะลุยศึกในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ได้พาทีมลงสนามด้วยการเปิดบ้านต้อนรับเวียดเทลในครั้งนี้โดยผลการแข่งขันในเกมนี้มาโน่โปรกิ้งประเดิมไม่สวยหลังคุมทีมเปิดรังปราชัยพ่ายเวียดเทลไปด้วยสกอร์ 1-2 ส่งผลให้หลังจบเกมการแข่งขันในเกมนี้กงอันฮานอย FC มีโอกาสในการป้องกันแชมป์ที่ยากเป็นอย่างมากหลังยังมีแต้มอยู่ที่ 31 แต้มรั้งมาอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนตามจ่าฝูงนำดิน 11 แต้มก่อนจะเข้าสู่ 5 เกมสุดท้ายในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมต่อไปของกองอันฮานอย FC เตรียมที่จะบุกไปเยือนฮองรินในศึกวีลีก 2023 นัดที่ 12 วันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคม เวลา 18 นาฬิกาใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็เริ่มเชียร์กันได้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้โจ้ห้าหลาอาสาติวกองหน้าทีมชาติไทยให้ฟรีหากว่าให้ความสนใจนะโดยสรยุทธชัยคำดีอดีตดาวยิงทีมชาติไทยออกโรงอาสาขอติวกองหน้าทัพช้างศึกฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายโดยความเคลื่อนไหวก่อนที่ทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมลงทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กรุ๊ป 4 นัดที่ 5 และก็ 6 นั้นที่จะออกไปเยือนจีนกลับมาเปิดบ้านพบกันนั่นของสิงคโปร์นัดสุดท้ายโดยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาโจ้ห้าหลาคนนี้ก็สรยุทธคำดีนะฮะตำนานกองหน้าทีมชาติไทยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านสื่อส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องขออาสาติวดาวยิงรุ่นน้องโดยงานนี้ทางโจ้ห้าหลาได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าพี่แบงค์ครับท่านนายกสมาคมผมจะไปติวกองหน้าทีมชาติไทยของพี่โดยที่พี่ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเดียวสำหรับทีมชาติไทยนั้นมีตารางการแข่งขันในการเข้าแคมป์เก็บตัวในวันพุธที่ 29 พฤษภาคมก่อนที่จะมีคิวลงสนามในการบุกไปเยือนจีนนะฮะในฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 5 ในวันที่ 6 มิถุนายนที่เซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์เมืองเซินหยางเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยต่อด้วยการเปิดบ้านพบกับทางด้านของสิงคโปร์ในเกมนัดที่ 6 นะฮะซึ่งเป็นนัดสุดท้ายในวันที่ 11 มิถุนายนที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 รวมถึง YouTube Facebook และก็ช้างศึก Official ทั้ง 2 นัดในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อทีมชาติไทยเป็นอย่างมากเลยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับแนวรุกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์กล่าวขอโทษนครปฐมหลังมีภาพกับด้านของบุรีรัมย์โดยอาทิตย์เบิร์กนะฮะแนวรุกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ได้โพสต์ขอโทษสโมสรนครปฐมหลังมีภาพโผล่ร่วมร้องเพลงกับสโมสรบุรีรัมย์วันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมานัดสุดท้ายในครั้งนี้สุดดาวเตะในวัย 26 ปีรายนี้ได้โพสต์คอมเมนต์ผ่านเพจนะฮะไทเกอร์ 12 ฝากแฟนบอลนครปฐมยูไนเต็ดบอกว่าผมขอโทษกับภาพและการกระทำที่ออกไปเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ให้ความเคารพต่อสโมสรหรือแฟนๆนครปฐมเลยแม้แต่น้อยผมอยู่ที่นี่มา 3 ปีและสโมสรแห่งนี้ก็เป็นที่ที่พิเศษที่จะอยู่ในใจของผมและผมก็หวังว่าเรื่องราวเมื่อวานจะไม่บดบังสิ่งเหล่านี้ไปจนหมดนะสำหรับอาทิตย์เบิร์กทำผลงานตลอดการค้าแข้ง 3 ปีกับนครปฐมไปทั้งสิ้น 84 เกมยิงไป 14 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ